คำถามที่ทางทนายแจมถามทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องในวันนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
เคสของคุณบุ้งเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกระทู้ถามสดด้วยวาจาเหมือนกัน
ถามสดเหมือนกันค่ะถามสดค่ะครั้งแรกเหมือนกันที่จำถามสด
ไอ้คำว่าถามสดก็คือว่าตัวรัฐมนตรีเนี่ยไม่รู้เลยว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณแจมจะถามอะไร
ซึ่งเขาก็จะคาดเดาไว้โดยปกติเขาก็จะคาดเดาว่าเอ๊ะน่าจะเป็นเรื่องนี้เนาะซึ่งแต่คิดว่าพอเป็นจำถามเนี่ยเขาก็น่าจะพอคาดเดาได้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบมีคำถามมีคำตอบมาในมุมที่เขาคาดว่า จะถามเรื่องนี้อะไรเงี้ย
นะครับเนื้อหาสาระที่ทางทนายแจมถามทางรัฐมนตรียุติธรรมในวันนี้ก่อนนะเอาคำถามที่เราถามทางรัฐมนตรีไปเราถามเรื่องอะไรบ้างเผื่อคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ได้ตามสภาในวันนี้
แจ้มาถามไป3ประเด็นจริงๆต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆเรื่องของการเสียชีวิตของคุณบุ้งเนี่ย
ครับ
มันเกิดในช่วงที่ปิดประชุมสภาเนาะ
ครับ
ปิดประชุมสภาเนี่ยมันก็ทีนี้กลไกสภาก็แทบจะยังไม่ได้ใช้ในการตั้งคำถามเลยทีนี้พอเปิดสภามาก็เลยตั้งใจว่าจะต้องเป็นกระทู้สดในการที่จะถามถึงความคืบหน้าเพราะว่ามันก็ผ่านมาเกือบๆจะ2เดือนเนาะ
อือฮึ
ถ้าวันที่14นี้ก็จะมาครบ2เดือนพอดีแล้วมันก็เหมือนเรื่องมันก็เงียบๆไปค่ะแล้วก็จริงๆก่อนที่จะตั้งเป็นกระทู้เนี่ยแจมก็ได้โทรสอบถามกับทางทนายความแล้วก็ทางญาติก่อนด้วยนะคะเพื่อต้องการแต่แบบ
ครับ
ขอ consent ว่าถ้าเราจะถามคำถามเนี่ยเราจะสามารถถามลงลึกได้ขนาดไหนเนาะแล้วก็ consent ของทางญาติเนี่ยเขาสะดวกใจให้เราพูดได้แค่ไหนแล้วก็ทางญาติทางทนายความเนี่ยมีประเด็นไหนที่ติดใจที่อยากจะถาม เหมือนเราก็เป็นเหมือนกระบอกเสียงถามแทนประชาชนด้วยถามแทนญาติแล้วก็ทนายความไปยังรัฐมนตรียุติธรรมด้วยค่ะ
นะครับ ตัวของทางรัฐมนตรียุติธรรมคำตอบที่ท่านตอบประมาณไหนบ้างฮะเอาสรุปเป็นบางประเด็นก็ได้
ก็จริงๆแจมถามไป3ประเด็นเนาะ1คือประเด็นเรื่องความคืบหน้าเนาะที่เขาบอกว่าคือถ้าเราจำได้ว่าหลังจากการเสียชีวิตของคุณบุ้งเนี่ย
ครับ
มีการออกมาแถลงว่าเขาจะมีการตั้งคณะกรรมการใช่ไหมในการสอบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยค่ะเราก็ถามไปตามเนื้อผ้าเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้ครับกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยได้เรื่องอะไรบ้างแล้วผลมันคืออะไรเพราะว่าแจมเองเนี่ยในช่วงที่ปิดประชุมสภาเนาะ
อือฮึ อ่า
งานคณะกรรมาธิการเราก็ยังทำงานต่อแจมได้เอาเรื่องของคุณบุ้งเนี่ยเข้าคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเพราะว่ามันมีประเด็นที่ว่าขอกล้องไม่ได้ถ้าเราจำได้เนาะ
อือฮึ อือฮึ
ที่แบบไม่ได้กล้องสักทีก็เลยใช้เครื่องมือทางกรรมาธิการในการเรียกเข้ามาสอบถามจนสุดท้ายเนี่ยทางทนายความก็ได้กล้องนะคะแล้วก็เราได้กล้องด้วยแล้วเราก็ได้ไทม์ไลน์ที่ทางราชทัณฑ์ส่งมาให้ทางกรรมาธิการด้วยทีนี้พอจะไปดูไอ้ตัวไทม์ไลน์มันก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยแต่อาจจะไม่ได้เป็นนัยสำคัญแต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า
ครับ
คือบุ้งเนี่ยล้มฟุบไปเมื่อไหร่เนาะ
อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ย มันค่อนข้างต่างกันคือต่อให้มันจะต่างกันดูเหมือนไม่เยอะเป็น5นาที5นาที10นาทีเนี่ยแต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความรวดเร็วในการเข้าถึงในการกู้ชีพถูกไหมคะเพราะว่าการกู้ชีพเนี่ย
ครับ
ต่อให้2นาทีบางทีมันก็ช้าไปด้วยซ้ำ
อา
แล้วเราก็ได้ข้อเท็จจริงในตอนที่สอบถามในชั้นกรรมาธิการด้วยว่าที่เข้าไปช้าเนี่ยเพราะว่า คนถือกุญแจยังไม่เข้างานอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
<laughs> คนถือกุญแจไขยังไม่เข้างาน เขาเพราะว่าบุ้งล้มไปประมาณ 6:15 น. 6 โมงเช้าอะค่ะเขาก็บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลางานเลยต้องไปเอากุญแจที่ส่วนกลาง
ครับ ครับ
ซึ่งก็ต้องไปแบบเดินไปไกลอีกเพื่อไปเอากุญแจที่ส่วนกลางเพื่อมาไข ตัวประตูเพราะว่าเขาก็บอกว่าเนื่องจากมันเป็นการขังใน ราชทัณฑ์มันเลยมีระเบียบค่อนข้างแบบว่ามันจะต้องล็อก
อืม
กุญแจชั้น2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มันเลยทำให้เห็นว่ามันช้าตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าไขกุญแจไม่ได้คนเฝ้ากุญแจยังไม่เข้างานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็พอมันช้ามันทำให้กระบวนการในการกู้ชีพมันอาจจะแบบล่าช้าเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นนึง
ครับ คน คนเฝ้ากุญแจยังไม่เข้างาน
หมายว่าคนเขาบอกว่าคนที่ถือกุญแจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน 6:15 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเกิดเคสฉุกเฉินอย่างงี้กับ
นั่นแหละใช่ค่ะอันนั้นเลยเป็นคำถามที่2ของแจมเนาะว่าเราเห็นแล้วว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้แล้วท่านมีแนวทางในการที่จะพยายามที่จะแก้ไขหรือว่าป้องกันเหตุในอนาคตนี้อย่างไรเนี่ยค่ะซึ่งท่านก็อาจจะตอบ ไม่ค่อยตรงคำถามเท่าไหร่ท่านอาจจะเตรียมมาอีกแบบเงี้ยนะท่านก็ตอบมาว่าท่านก็มีแนวทางที่จะปฏิรูปเรือนจำปฏิรูประบบยุติธรรมนะท่านมีแนวทางที่ท่านจะ เนี่ยท่านก็พูดว่ามันมีโครงการว่าโครงการราชทัณฑ์ปันสุขนะตั้งแต่มีโครงการนี้มาทำให้คนเสียชีวิตเนี่ย
อือฮึ
น้อยลงจากเดิมในเรือนจำท่านก็มีการอ้างอันนึงที่แบบตลกมากก็คือว่าท่านอ้างว่าการเสียชีวิตในเรือนจำเนี่ยมันน้อยกว่าการเสียชีวิตนอกเรือนจำอีกนะที่เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ข้างนอกเนี่ยอยู่นอกเรือนจำคนเสียชีวิตเยอะกว่าอีกนะอะไรแบบนี้เนาะซึ่งอันนี้มันก็คนละประเด็นนะว่าเราต้องการรู้แค่ว่ามันไม่ควรจะต้อง
อ๋อ อืม
คือต่อให้มันจะน้อยกว่ามันก็ไม่ควรจะต้องมีใครจะต้องมาเสียชีวิตในเรือนจำอยู่แล้วเนาะมันไม่ควรจะ normalize การเสียชีวิตในเรือนจำให้เป็นเรื่องที่แบบว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นได้โดยปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือเรื่องที่รัฐมนตรีตอบที่จริงก็น่าสนใจแต่ประเด็นคือมันไม่ใช่คำตอบของคำถามเราอะเนาะ
ใช่ ใช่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 ท่านก็คงเตรียมมาอย่างที่บอกพอมันเป็นกระทู้สดเนาะ
ครับ
เขาก็ต้องอนุมานแหละว่าเอ๊ะน่าจะถามเรื่องนี้แหละน่าจะถามเรื่องนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเตรียมมาในระดับนึง แต่พอเราถามจริงมันอาจจะไม่ได้ตรงกับเขา 100% ค่ะ บางท่านก็จะตอบถ้าท่านเข้าใจเรื่องนั้นนะคะท่านอาจจะตอบได้เลยแต่ถ้าบางท่านที่เขาเตรียมมาเขาจะตอบไปเท่าที่เขาเตรียมมาหรือบางท่านถ้าอย่างท่านชฎาอย่างเงี้ยไม่รู้อะไรเลยก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้
อือฮึ อันนี้คือก็ตอบแบบลูกทุ่งลูกทุ่งไปเลยคือแบบว่าเออก็ผมไม่รู้
ก็ตรงๆก็ไม่รู้
อ๋อแต่ว่า
ก็ไม่ได้เตรียมมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เพิ่งรู้ว่าต้องตอบกระทู้วันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ <chuckles> โอเคแต่ว่าตัวอย่างทางรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยท่านเหมือนท่านทราบแล้วผมคิดว่า ทางตัวของสสเองเนี่ยนะครับทั้งในสภาและนอกสภาเองอะในช่วงแต่คุณบุ้งเสียชีวิตอะ ถามเรื่องนี้บ่อยสื่อก็ถามบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเหมือนมีข้อมูลอยู่พอสมควร
ใช่ใช่ใช่ น่าจะพอคาดเดาได้พอคาดเดาได้เพราะว่าในชั้นกรรมาธิการแจมก็เป็นคน ผลักดันให้เรื่องเนี้ยเข้าในชั้นกรรมาธิการด้วย
อืมนะครับ เมื่อกี้สองประเด็นแล้วใช่ป่ะเพราะว่าคุณแจมถามไป3ประเด็นป่ะ
ใช่แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ย ประเด็นสุดท้ายเราก็พูดถึง มีแนวทางในการที่จะ เรื่องในการที่จะแบบ กับการ ในการจัดการเกี่ยวกับนักโทษทางความคิดหรือนักโทษทางการเมืองอย่างไร เพราะว่าในปัจจุบันมันมีประเด็นเรื่องแบบคดีมาตรา112หรือคดีอื่นๆที่มีนักกิจกรรมหลายคนต้องเข้าเรือนจำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทางหน่วยยุติธรรมเนี่ยมีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่าต่างชาติเขาก็ตั้งคำถามเรื่องนี้มาพอสมควรซึ่งอันเนี้ยท่านก็ตอบว่าท่านก็มีความคิดที่ท่านจะแยกเรือนจำออกมาเป็นเรือนจำที่ระหว่างพิจารณาต่างหากอะไรเงี้ยกับเรือนจำที่เป็นแบบเรือนจำที่เป็นคดีถึงที่สุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ท่านก็มีคำถามบางคำตอบพอสมควรแต่แค่มันอาจจะไม่ได้ตอบแบบเป๊ะที่เราถามหรอกแต่ก็ท่านก็เตรียมมาพอสมควรค่ะก็เลยไม่ได้มีประเด็นแบบ
ม
ขัดแย้งอะไรเหมือนของคุณแบงค์เท่าไหร่เพราะว่าท่านก็ตอบมาค่อนข้างโอเคเนาะไม่ได้แบบไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น
อาโอเค ในช่วงเวลาตั้งแต่คุณบุ้งเสียชีวิต เมื่อกี้ที่ทนายแจมบอกคุณบุ้งเสียชีวิตมาคือเวลามันผ่านไปเร็วมากนะคุณผู้ชมยังบอกเลย กี่เดือนแล้วนะครับสอง
ใช่ ก็เขาเสร็จ14พฤษภาเนาะ
อ๋อ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆถ้าวันที่14เดือนนี้ก็2เดือนพอดีค่ะ
ก็เกือบ2เดือนแล้วเนี่ยนะครับเราก็ตามเรื่องนี้มาอยู่ตลอดเนาะก่อนหน้านี้ที่บอกว่าที่ประชุมกรรมาธิการก็ได้มีการกรรมาธิการนี้คือกรรมาธิการไหนนะฮะคุณแจม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ กรรมาธิการของแจมกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมแล้วก็สิทธิมนุษยชนที่เราเรียกไปครั้งแรกแล้วเขาไม่มา
อือฮึ
จริงๆอะเราเรียกตั้งแต่แบบพอเกิดเหตุการณ์อีกสัปดาห์นึงเราก็เรียกเลยเนาะซึ่งเขาก็อ้างว่าเขาไม่ว่างเนาะเขาติดกิจกรรม
ครับ
something อยู่แล้วก็พออีกสัปดาห์นึงเนี่ยเขาถึงมาก็คือประมาณปลายเดือนพฤษภาที่เขามา ค่ะ
อืมนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นพอเขามาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราได้ข้อมูลอะไรต่างๆมาบ้างที่เขาให้
ใช่ เราได้ไทม์ไลน์เราได้ข้อมูลที่บอกอย่างเช่นว่าไม่มีที่เข้าช้าเพราะว่าไม่มีคนถือกุญแจหรือว่ากระบวนการการกู้ชีพต่างๆ
อือฮึ
ค่ะ
โอ้ไอ้เรื่องไม่มีคนถือกุญแจเนี่ยผม
<chuckles>
เนาะมันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นตลกร้ายเหมือนกันนะถูกไหมครับมันคือชีวิตคนคนหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะมันเราเลยถามถึงมาตรฐานไงว่ากรณีเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันควรจะต้องจัดการอย่างไร ค่ะ
อืมแล้วก็ยังไม่รวมถึงไทม์ไลน์ของตัวของทางคุณบุ้งที่เสียชีวิตด้วยเนาะ ที่มันยังอาจจะยังกังขาอยู่
ใช่มันอาจจะยังใช่มันอาจจะยังค้างๆคาๆจริงๆก็แบบ จริงๆเนี่ยมันมีคลิปเนาะแต่เราก็ ต้องแบบ ให้เกียรติผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็ให้เกียรติทางญาติเลยคิดว่าการมาเผยแพร่คลิปคงไม่เหมาะสมแน่ๆ
ใช่ครับ
ก็เลยแค่เป็นไทม์ไลน์ของคลิปแล้วก็ไทม์ไลน์ที่ราชทัณฑ์ชี้แจงที่ว่ามันอาจจะมีความเหลื่อมกันนิดหน่อยค่ะ
อืมนะครับขออนุญาตถามในส่วนของคลิปนิดหนึ่งครับหมายถึงว่าในตัวของคลิปนั้นรายละเอียดก็คือหมายถึงเรื่องของการช่วยเหลือ พยายามจะปั๊มหัวใจ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นรายละเอียดของตั้งแต่ตอนที่ล้ม
อือฮึ
ฟุบไปจนถึงส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะไม่ใช่ส่งตัวไปที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อส่งต่อไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนาะแล้วก็มีการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประกาศว่าทางคุณบุ้งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นั่นแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมนะครับ